มาจาก GERMANY ค่ะ
อายุ
ตั้งใจบินมาตรงเลยค่ะ
ความสวยที่นี่
พอบินมาถึงปุ๊บก็เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาทำเลย ดึงหน้าแล้วก็เก็บถุงใต้ตาค่ะเอาพอใจมาก ตอนเนี้ยพอใจปลื้มมาก
เต็มร้อยให้เท่าไหร่
ให้พันเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้มีความสุข
ให้พันเลยให้เกินเลยเหรอ มีความสุขเนาะ
<laughs> มีความสุขมากค่ะ
คิดว่าตัวเองแบบรู้สึกเขาเรียกอะไรหน้าเด็กลงไปกี่ปี
ชื่อเล่นชื่อมนค่ะ มาจาก GERMANY ค่ะ
อายุ เยอรมันอายุเท่าไหร่ล่ะครับ
อายุ 53 ค่ะ ตอนนี้
53
จ้า
ตั้งใจบินมาเพื่อที่จะมา
ใช่ใช่ตั้งใจบินมาตรงเลยค่ะ
ความสวยที่นี่
พอบินมาถึงปุ๊บก็เข้ามาเลยค่ะ เข้ามาทำเลย ดึงหน้าแล้วก็เก็บถุงใต้ตาค่ะ
กี่วันแล้วครับ
ตอนนี้ได้แค่3 อาทิตย์เองค่ะ ยังไม่ถึงเดือน แต่แผลก็คือดีมาก ไม่มีเลย มองไม่เห็น
อืม
ไม่มีแผลเลยค่ะ มองไม่เห็นแผลตอนนี้
พี่กังวลอะไรนะครับ
ถุงใต้ตาค่ะ
ยังไงตรงไหนตรงไหน
คื อกังวลมากเลยคือถุงใต้ตา
จริงๆไม่ชี้นี่คือเห็นแบบมันเด่นชัดมากเลย
ใช่ใช่ใช่ เด่นชัดมากเลยค่ะ
คือกังวลนี้แต่ตอนนี้ก็
ดูตอนนี้ตัวเองดูเด็กขึ้นเยอะ จากที่ไปไหนมาไหนเราไม่มั่นใจ
อืม
แต่ตอนนี้เรามั่นใจ <laughs> ถ่ายรูปเราก็กล้าถ่าย แต่ก่อนไม่กล้าถ่ายรูป
เอาแต่ก่อนไม่กล้าเลย
เพราะว่า
อะไรที่แบบรู้สึกว่ามันกระชับมันอะไรขึ้นอ่ะพี่
ดูมันกระชับ ดูมันกระชับขึ้นเยอะ เพราะว่าตื่นนอนตอนเช้ามาเนี่ยแฟนก็บอกว่าเปลี่ยนไปเยอะ เธอน่ะเปลี่ยนไปเยอะ มันไม่เหมือนก่อน เพราะแต่ก่อนเราตื่นนอนขึ้นมา
อืม
แฟนก็ยังมองเห็นว่าตรงนี้เราเป็นเหมือนกับมันย่นย่นลงมา เป็นถุงที่มองเห็นเลยขนาดคนรอบข้างเราก็ยังมองเห็นใช่ไหม
อืม อืม
แต่นี่เราตื่นขึ้นมาคือหน้าเรายังไม่แต่งไม่ไรเราก็ยังนี่ อันนี้ก็ยังไม่ได้แต่งหน้า อันนี้ทาแต่แป้งเฉยๆไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นไม่อะไรเลย
อ๋อครับ ก็มันช่วยแบบช่วงหางตา
ใช่ หางตา
ช่วง ริ้วรอยใต้ตา
ใช่ ใช่ รอยตีนกาเราด้วย
อ๋อครับ
ตรงรอยตีนกานี้เราขึ้นไปด้วย
อืมแล้วแฟนบอกว่าไงพี่แบบกังวลอะไรแบบเหมือนเราไหมที่เราบ่นให้
โอ้ แฟน บอกว่าเป็นคนละคน
เหรอบ่นเราบ่นให้แฟนฟังไหมก่อนทำอะไรเงี้ย
ก็บอกว่าโอ้ฉันอยากไปทำนะ แฟนบอกว่าเธอ ดูดีแล้วเหรอ หลายๆที่แล้วเหรอแต่เราก็ดูหลายๆที่จริงๆ
อ่า อืม
เชื่อดูใน YouTube มั่ง
ครับ
แต่นี่เราก็เจอใน YouTube แหละ เราก็เลยมาเมืองไทยก็ลองมาปรึกษาดู แต่อาจารย์หมอที่นี่เขาก็แนะนำดีทุกคน แล้วเขาก็บอกว่าทำตรงนี้ตรงนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะตัดสินใจไหม แต่เราก็ตัดสินใจทำ แต่ทำออกมาแล้วเรา พอใจมาก ตอนเนี้ยพอใจปลื้มมาก
เต็มร้อยให้เท่าไหร่
ให้พันเลยค่ะ
ให้พันเลยให้เกินเลยเหรอ
<laughs> ให้เกินร้อย
มันคุ้มค่าไหมครับ
คุ้มค่ะ เกินคุ้ม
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 คิดว่าตัวเองแบบรู้สึกเขาเรียกอะไรหน้าเด็กลงไปกี่ปี
ตอนนี้ดูหน้าเด็กเยอะ สงสัยจะรุ่นลูกตัวเองแล้วมั้งตอนนี้
<laughs> มีลูกยังครับ
มีแล้วค่ะลูก3 คน
เขาเห็นแบบ
เขาเห็นแล้วเห็นบอกว่าแม่ก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเยอะ
เรายัง เขาบอกไง <laughs>
เปลี่ยนจากตอนนั้นหน้าเราเคยแบบมีถุงใต้ตาเดินไปไหนเราก็ยังดูว่าเออแก่แต่ตอนนี้
ดูดุด้วยอ่ะตอนก่อนทำเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ดูดีมาก
อืม ดูยิ้มแย้มด้วยอารมณ์ของเราด้วย
ใช่ ใช่ใช่ <laughs> ตอนนี้มีความสุข
มีความสุขเนาะ
<laughs> มีความสุขมากค่ะ
แล้วเจ็บไหมครับตอนทำ
ไม่เก็บค่ะ ไม่เก็บเลย
ไม่เจ็บเลย
จ้ะแล้วก็ไม่บวมไม่อะไรเลย ที่อื่นที่เห็นเขาทำแล้วเขาหน้าเขาบวมที่เราก็เลยไม่กล้า
อ๋อหมายถึงที่คลินิกอื่น
เพราะเราเป็นคน ใช่เพราะเราเป็นคนกลัวเข็มมาก
อ๋อ
เวลาหมอฉีดยาอะไรเราจะไม่มองเข็มเลย
อืม
<laughs> แต่มีความรู้สึกแต่ว่าไม่มองคือเป็นคนกลัว
แต่ที่นี่ไม่บวม
ไม่บวม
แล้วเหมือนในรีวิวเลยว่ามันไม่บวม
คือทำเสร็จ มันไม่บวมค่ะ พอทำออกมาเสร็จก็มานั่งกินข้าวต้มได้เสร็จเดินไปช้อปปิ้ง
อ่ะ
ไอคอนได้สบาย
เอาไปทำเสร็จก็พี่ไปเดินต่อ
ใช่ไปเดินเที่ยวไอคอนเลย้ค่ะ <laughs> ไม่ได้
โอ ไม่ต้องมานอนพัก
ไม่ต้องมานอนพักค่ะไม่ได้ต้องนอนโรงพยาบาลเหมือนที่อื่นอย่างเงี้ย
อ่า
ทำเสร็จแล้วก็ออกไปเที่ยวเลยใครมีต้องการสนใจอะไรเงี้ยดีมากค่ะที่นี่แต่ก็มีเพื่อนที่อยู่ด้วยกันเยอะนะเขารอดูว่าถ้าทำมาสวยเขาจะตามมากันอีกเยอะเหมือนกัน
รอดูอีกแล้ว
ใช่
<laughs> เดี๋ยวมาเป็นกรุ๊ปเลย
<laughs> ใช่ใช่ <laughs> เพราะว่าเขาคอยดูเราก่อนว่าเรากลับไปเป็นยังไง
อ๋อ โอ้ อ่า อืม เป็นตัวเปิดตัวเปิด
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> โอเค
<laughs> อืม